สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Koolcot Channel ซึ่งวันนี้เราก็มี แปด ทิปดีๆในการประหยัดค่าไฟแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องปรับอากาศในบ้านเราช่วงหน้าร้อนนะครับ ครับก็ต้องขอเกริ่นหน่อยนะครับว่าประเทศเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน เพราะงั้นเนี่ยยังไงเราก็หนีไม่พ้นครับอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนเกือบทั้งปีแน่นอน แล้วพอความร้อนมันมาเนี่ยอ่ะเราก็จะเปิดแอร์แล้วยิ่งเปิดแอร์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แอร์ก็ทำงานหนัก อายุการใช้งานก็น้อยลง วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำทิปดีๆนะครับประมาณอยู่ที่ แปด ทิปที่เราจะมาแนะนำเนี่ยว่าจะทำยังไงบ้างจะได้ช่วย save ค่าไฟแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแอร์บ้านเรานะครับ ทิปข้อที่หนึ่งนะครับก็คือฟิลเตอร์ อาจจะว่าฟิลเตอร์แต่งรูปหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะครับมันคือฟิลเตอร์สำหรับอยู่ในเครื่องแอร์ที่เป็นตัวกรอง คราวนี้ฟิลเตอร์เนี่ยง่ายมากก็คือทุกเดือนเนี่ยแค่เราเอาฟิลเตอร์เนี่ยถอดมาล้างทำความสะอาดเป่าให้แห้งอ่ะแล้วใส่กลับคราวนี้มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานให้แอร์เราได้แล้วครับ ทิปที่สองนะครับก็คือการตรวจสุขภาพแอร์ซึ่งการตรวจสุขภาพแอร์เนี่ยก็แอร์ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอายุการใช้งานก็เหมือนร่างกายคนเรา มันก็ต้องมีการตรวจสุขภาพ ซึ่งการตรวจสุขภาพแอร์ทุกปีเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้แอร์เกิดอาการน็อกซึ่งพอน็อกทีเนี่ยกว่าจะเรียกช่างกว่าจะอะไรบางทีมันใช้เวลานาน แล้วก็อาจจะมีเกิดความเสียหาย ดังนั้นเนี่ยการตรวจให้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับสามนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการระบายอากาศการระบายความร้อนของแอร์แอร์เนี่ยง่ายๆก็คือเราจะมีสอง unit ทั่วไปนะครับคือตัวที่ทำความเย็นข้างในกับตัวระบายความร้อนข้างนอก ตัวข้างนอกเนี่ยถ้าเราไม่เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งเนี่ยหรือในวางที่ที่มันแคบๆตัวเครื่องมันจะทำงานหนักทำงานหนักมากๆเนี่ยอายุการใช้งานก็จะลดค่าไฟก็จะแพงเพราะงั้นการเตรียมพื้นที่หรือเคลียร์ให้มันโล่งๆเนี่ยค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่จะช่วยลดค่าไฟแล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานให้กับแอร์ของเรา ทิปที่สี่นะครับก็คือสังเกตเรื่องรอยรั่วในห้องเราเพราะว่าจริงๆแอร์เนี่ยมันถูกคำนวณมาก่อนติดตั้งว่า บี ที ยู เท่าไหร่สำหรับห้องพื้นที่เท่าไหร่คราวนี้ถ้ามันมีช่องเปิดหรือมีอะไรที่ทำให้ลมเนี่ยมันไหลออกเนี่ยแอร์ก็จะทำงานหนักครับการเช็คหน้าต่างเช็คอะไรก่อนที่จะเปิดแอร์เนี่ยก็จะช่วยได้อีกอย่างนึงครับ ห้านะครับก็คือพัดลมติดฝ้าพัดลมติดฝ้าเนี่ยอ่ะถ้าเราใช้พัดลมช่วยแอร์เนี่ยแอร์ก็จะทำงานเบาลงแล้วข้อดีของพัดลมเนี่ยก็คือการที่ทำให้อากาศไหลเวียนในการเป่าของแอร์เพราะแอร์เนี่ยบางทีเราก็ไม่ใช่แอร์ใหม่ไม่ได้มีการไหลเวียนที่ดีพอหรือห้องเราเนี่ยมีมุมมีซอกมีอะไรพัดลมเนี่ยจะช่วยให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทและไหลโดยรอบห้องครับทิปที่หกนะครับก็คือหลอดไฟการใช้หลอดประหยัดพลังงานเนี่ยนอกจากจะช่วยลดค่าไฟได้เนี่ยยังช่วยลดอุณหภูมิได้ด้วยเพราะตัวหลอดเนี่ยจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาน้อยกว่าหลอดทั่วไปนะครับไม่เชื่อเนี่ยเราลองนั่งใต้หลอดไฟได้ถ้าทั่วไปในบางที่เนี่ยเราจะสังเกตเลยนั่งปุ๊บเนี่ยบางทีเราจะเริ่มรู้สึกร้อนซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นอีกทิปหนึ่งที่แนะนำครับทิปที่เจ็ดนะครับก็คือม่านม่านเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวกัน privacy กันแสง มันยังกันความร้อนได้ด้วยครับซึ่งพอมันกันความร้อนเนี่ยแน่นอนอุณหภูมิภายในมันก็เย็นลงพอเย็นลงปุ๊บแอร์ก็ทำงานเบาลงครับ ผ่านมา เจ็ด ทิปแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องปรับอากาศและลดอุณหภูมิภายในห้อง และก็การประหยัดพลังงานค่าไฟ คราวนี้เนี่ยนอกจากทิปที่เราเสนอมา เจ็ด ตัวเนี่ยเรายังมีทิปที่ แปด ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอทุกคนนะครับ ก็คือการติดฉนวนภายในห้อง ฉนวนเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ เป็นสิ่งที่หาได้ง่าย มีช่างติดตั้ง แล้วก็มีรับประกัน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะมาให้ทุกคนเนี่ยลองดูลองหาข้อมูลศึกษา ซึ่งวันนี้เราจะมี product มาแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือ koolguard ครับ คูลการ์ดก็คือแผ่นฉนวนกันความร้อนpolyurethane ซึ่งจะทำความเย็นภายในห้องคุณได้ครบวงจรมากขึ้น ผนังกันความร้อนpolyurethane เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันความร้อนทนทานสวยงาม ติดตั้งง่ายและรวดเร็ว ลดการทำงานหนักของเครื่องปรับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากทุกคนสนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ koolcot dot org นะครับ รายละเอียดก็ตามที่ลงไว้ด้านล่างนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ